อ๋อ
ใครก็ขึ้นเหนือ
แต่พี่มันไปบ่อยจนมีประเด็นว่าซุกภรรยาไว้กับพี่เวียนี่ไง
เฮ้ยจริงเหรอพี่จริงเหรอทำไมอ่ะมีคนเห็นเนาะ
อ๋อ เขาบอกไว้ไงบอกว่าเห็นไปแบบควงสาวหน้าตาดีอยู่ที่เมืองเหนือกะเจ้า
กาเชียงใหม่กะ
ใช่แล้วกะแล้วเขาบอกด้วยนะคะว่าเอ๊ะมีคนถามถึงเพื่อนร่วมช่องอย่างพี่วีวีรภาพด้วยว่าเห็นเอาดีด้านเบื้องหลังการทำงานเป็นผู้จัดไม่รู้ว่าพี่เวียคิดยังไง
คงยังครับ ต้องรอวุฒิภาวะวัยวุฒิแล้วก็ ความพร้อมในเรื่องของความรู้เรื่องการบริหารงานอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่า จริงๆผมตอนนี้ผมมีความรู้แค่ด้านเดียวคือด้านของ นักแสดง ซึ่งผมว่ามันยังไม่พอครับ
อ่าฮะ
เลยอาจจะต้องเรียนเพิ่มก่อน แล้วก็ ขอมีประสบการณ์ให้มากกว่านี้ก่อนเพราะผมว่ามันน่าจะยากแล้วก็เหนื่อยน่าดูเลยครับ
แล้วมีลุ้นๆไหมครับพี่แบบว่าอีกสัก5 ปีอะไรอย่างเงี้ย
5 ปีเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้เนาะ
ครับ อาจจะเห็นผมนั่งเป็นผู้จัดครับ
มีคนเขาบอกว่าพี่เวียซุกภรรยาไว้แล้ว
โอ้โหเฮ้ย อื้อหือน่าจะมีนะ
อืม
แต่ว่ามันยังไม่มีเลยครับ จริงๆ ถ้าพูดตรงๆนะถ้าเป็นสมัยก่อนนู้นถ้าผมไม่เข้าวงการนะป่านนี้ผมมีลูกไปแล้ว
ครับ
แต่ว่า ไม่มีจริงๆครับ ไม่ได้ซุกอะไรไว้เลยครับ
เขาบอก
ไปค้นดูได้ฮะ
อ่าฮะ
อืม
เขาบอกว่ามีคนตาดีเห็นว่าพี่อะควงสาวคนเนี้ยไปที่เชียงใหม่
อื้อหือไม่ใช่แล้วครับ <laughs> ไม่มีครับผม
ตกใจไหมครับที่มีข่าวแบบนี้
ไม่ตกใจครับ เพราะว่าจริงๆผมมีข่าวมาตลอด 9 ปีที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องเหมือนน้ำจิ้มอะครับทำให้อาหารอร่อยขึ้นครับ
ดองกี้
หืม
โกหกท่านผู้ชมดองกี้นักข่าวเรา
ทำไมคะ
มันต้องยืนบนสแตนหรือว่าอะไรสักอย่างทำเป็นสูงเท่าพี่เวีย
มันเป็นมุมกล้องพี่มันเป็นมุมกล้อง
ดอนนี่เตี้ยกับพี่อีกนะพี่เวลาคุยกับพี่เวียเนี่ยพี่อยู่แค่หน้าอก
จริงเหรอ เฮ้ยพี่ก็เกินไปนี่อย่าเพิ่งมีอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่าอันนี้